สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's World นะครับการจัดทีมของผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นโหมด Fix Party นะครับ เราก็จะไม่สามารถ
ไป
อะไรอัดคลิปอยู่ นี่นะครับ การจัดทีมของผมก็จะมี Nightmare นะครับ Nightmare ตัวแรกแล้วก็ Endo Plush นะครับ Endo Plush ตัวที่สองแล้วก็ Fredbear ครับ Fredbear ผมจะเอาแค่ Cosmic Song แล้วก็ Regen Song นะครับ Mega Bite ไม่ค่อยดี แล้วก็ Endo นะครับ Endo ผมจะเอาแค่ Endo Army นะครับ แล้วก็ Neon Wall แต่ตอนนี้ผมมีชิปอันนี้ละ Auto Shield นะครับ เป็น Neon Wall ตลอดเลยนะครับ ส่วน Funtime Foxy ผมจะเอา Gift Box ทีมสองเป็นทีม Gift Box นะครับจะเอา Gift Box แล้วก็ Cosmic Song นะครับ ส่วนตัวนี้เอาแค่ Gift Box ตัวนี้ก็เอาแค่ Gift Box ส่วนตัวนี้เอาไว้โจมตีนะครับ ไปเริ่มกันเลย
สนุกอะ
วันนี้ผมจะมาตบบอส กี่ตัวดี
สาม
เออสามตัวดีกว่า วันนี้ผมจะมาตบบอสสามตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปตบบับบ้ากันก่อนนะ บับบ้า ถ้าเกิดบอสที่มันขวางทางไม่นับนะครับ ผมจะเอาตัวที่ผมกำหนดเอง ส่วนโบบอยไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือโบบอยนะครับ
ไปสู้กับสายลุงไหมไปตบสายลุงไหม
มันโหดจริง Cosmic Song ปุงปุง Endo Army ไอจีนโอ้เกมนี้ค่อนข้างจะเสียงดังนะครับ
ทำไมถึงเสียงดัง
เออน่ะ ไม่ต้องอยากรู้หรอกกูกำลังอัดคลิปอยู่ไม่เห็นเหรออย่าขัดสิ วันนี้ไปตบบ้าบ้าก็เข้าไปใน Fun House นะครับ ซึ่งเป็นเต็นท์สีเขียวนี่ แล้วก็มาเต็นท์นี้นะครับ นี่ครับ จะมีเต็นท์ตรงนี้อยู่ ให้เราทะลุเข้าไปเลย แล้วเราก็จะเจอกับบับ ลืมไปกูตบไปแล้ว What เดี๋ยวก่อน ตอนแรกยังเห็นนกฮูกอยู่นกฮูกกูหายไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูคุณสกอตก่อนนะครับ คุณสกอตอาจจะอยู่นะครับ เฮ้ย ไม่ซื้อ ไปดูก่อนคุณสกอตอยู่ไหม อยู่นะครับอยู่ อ่ะเราไปตบคุณสกอตกันนะครับ อุ๊บ
โอ้
มา
เหนื่อย
ก็ที่แปลงร่างเร็ว อย่าตบเลย มาเลยคุณสกอต เหนื่อยวะ
เหนื่อยสิ วิ่งตีขนาดนี้ไม่เหนื่อยได้ไงล่ะไม่เหนื่อยก็แปลก
ไป
แปลกมากที่เหนื่อย
คุณสกอตแต่ผมไปเอา Gift Box อีกทีมหนึ่งมานะครับ โอ้ มันตบตายเลยอะสกอต เออเอาทีมนี้ปุ๊บ แล้วก็ สลับทีม เอนโดอาร์มี่มาก่อน แต่ผมเอาอี Gift Box อีกที เอา Gift Box แล้วก็เลนี่เดย์ก่อนเลนี่เดย์ ไอบีม แล้วก็คอสมิกซอง ขอทีมนี้ก่อนดีกว่า
ไม่ต้องใกล้ตูด
ทีมนี้ง่ายครับ ทีมนี้ใช้ง่ายเพราะมี Gift Box เยอะ เอา Cosmic Song ไป ส่วนพับเพจผมเอามาแค่ ใช้ Gift Box อย่างเดียวนะครับ เฮ้ยโฟร์วอล คราวที่แล้วผมใช้ไปจังเลยคราวนี้ผมโดนโฟร์วอล เฮ้ยเดี๋ยวผมกด skill ผิดนะ ผมน่าจะใช้ Gift Box อะผมไปกดใช้ ESC เฉยเลยเมื่อกี้ใช้ ESC หรือเปล่า โฟร์ เอา Gift Box มาก่อน Gift Box แล้วก็ Gift Box อีกทีหนึ่ง Cosmic Song แล้วก็เอา Gift Box มา Gift Box แล้วก็สลับ เอา Rainy Day จาก Nightmare มาก่อน แล้วก็สลับ เอาอันนี้มาด้วย Endo Army เออ Endo Army เอามาละ
ไม่แดง
เรียบร้อยฮะลูกโป่งแตก
วัด
Gift Box โอ้ โดน Gift Box โดใส่ Gift Box ปุ๊บโดนตีปั๊บเลย ปึ๊บสลับ ปึ๊บ Cosmic Song แล้วก็สับ โอ้ Gift Box ก่อน Gift Box
โอ้ยบูม
เออ ซูเปอร์แบม
ดื้อเอ้ย
เออกว่าจะรู้ตัวว่ามึงดื้อนะ Gift Box
โอ้ยกวาดเกลี้ยงไหมอะ
เกียง เออ มึงยังงองแงอะไรเนี่ย แค่ลูกโป่งแตกเอง ขนาดหมาออกจากบ้านมันยังงอแงเลย
แตกฮะลูกโป่งแตกฮะ
ยิบ แล้วก็สลับ
เฮ้ย
Rainy Day เลเซอร์อาร์ แล้วก็ Cosmic Song Endo Army แล้วก็สับ Gift Box พิซวิล ย่า เรียบร้อย
โอ้ยกวาดเนี่ยโอ้ย พี่บูมช่วยหนูด้วย บูมช่วยหนูกวาดหน่อยสิ
เอมไงมันไอ้นี่มันนั่งเก้าอี้พลาดมันนั่งเก้าอี้ไม่ตรง แล้วมันก็ลูกโป่งกระแทกเอาออกมาอีกทีปุ้ง
ใช่ คิดว่าไม่แตกโอ้
ลูกโป่งยิ่งใหญ่ยิ่งแตกง่าย
ใช่ ของไม่ต้องเสียมาก
ถ้าจะเล่นลูกโป่งเอาลูกเล็กๆก็พอลูกใหญ่มันแตก
โอ้โหก็ต้นแนวส่งให้ ไม่ทัน
มันมีสามลูก แต่ไปละสองลูก
ใช่มันแตก
แล้วก็เลยอีกหนึ่งลูก
ต่อไปเราไปตก นกฮูกกันนะครับนกฮูก
โอ้ยเมื่อไหร่จะเกลี้ยง
Fix party เราไม่สามารถจัดทีมใหม่ได้แล้วนะครับ จัดแล้วจัดเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมจะไปตบพีกูนด้วยนะครับ ผมหมั่นไส้มันนะ ไม่ใช่พีกูน
ปั่นไม่ได้จะปั่นให้ก็จะกวาด
ไอ้นี่ซีกูน
มันอยู่ใน
ซีกูนใน World 4นะครับ ไม่ใช่ Final World นะครับ Final World มันเป็นพีกูน ที่ตบทีตาย โอ้ยเอา Water House มันทำไมเนี่ยมันใช้กับบอสไม่ได้
โอ้ปั่นออกมาดิแค่ตีนเองน่ะ
Cosmic Song
มันปั่นแล้วดีๆดิ
ต่อยไม่ยังไง Cosmic Song พิซซ่าวิว
นี่หนู
ก็ปกตินะ Rainy Day Water Horse ไม่ใช่ Water Horse สิ Eye Beam Cosmic Song Endo Army แล้วก็สลับ Cosmic Song ตีทีเดียวตายอีกแล้ว พิซซ่าวิว
เอาไปแย่งกว่า
Cosmic Song
ไม่น่า
ยิบ ก็สับ
หมดแล้ว เรียกว่า
Rainy Day Eye Beam Cosmic Song พิซซ่าวิว เดี๋ยวก่อนมาตีเดียวตายเลยอ่ะ กิบบล็อกมา ยูบิด no เออกิบบล็อก โอ้ Nightmare ไม่ชุบอ่ะ เดี๋ยวเอากิบบล็อกอีกทีนึงแล้วมันก็จะชุบ Nightmare กิบบล็อกแล้วก็สับ Endo Army Cosmic Song ตีตายแล้ว ไอ้นกฮูกเวนเลย Speed Song ไป ชิบหายละ Cosmic ก็สับ กิบกิบกิบ แล้วก็กิบ เออ double Endo Army มา Cosmic Song Toxic Bite เช็คพิซซ่า พิซซ่าวิว กิฟ กิฟ พิซวิล กิฟ คอสมิก
เตียงกูไปรับกูข้างล่างละ
กิฟบ็อก แล้วก็สลับ คอสมิกซอง เลนนี่เดย์ เอนโดอาร์มี่ ปึ๊บแล้วก็สับ พิซวิล คอสมิกซอง เขาก็ซองไปก่อนเขาก็ซอง บล็อก สับ อารัมใหม่ละไม่ใช่อารัม เลนี่เดย์ คอสมิกซอง เรียบร้อยบอสนะผู้ EP หน้าค่อยมาตบ ซีกูลนะครับ ว้าว โอ้ เวลกระชูด โอเคนะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับค่อยมาต่อ EP หน้านะครับ